ต่อที่ความเดือดร้อนของชาวบ้านที่นราธิวาสนะครับรวมตัวกันเกือบ 5,000 คนบุกไปที่ศาลากลางเพื่อทวงเงินเยียวยาน้ำท่วมผ่านมาครึ่งปีแล้วบางคนยังไม่ได้สักบาทครับ ชาวบ้านในพื้นที่ 8 อำเภอของจังหวัดนราธิวาสเกือบ 5,000 คนนะครับที่ประสบอุทกภัยในรอบ 50 ปีน้ำท่วมเกิดขึ้นช่วงวันที่ 25 ถึง 28 ธันวาคมปีที่แล้วปี 66 วันนี้มารวมตัวกันที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาสเนื่องจากกลุ่มแรกยังไม่ได้รับเงินเยียวยาเลยส่วนกลุ่มที่ 2 ได้รับเงินเยียวยาแล้วแต่ไม่เป็นธรรมที่ผ่านมาได้เงินเยียวยาสูงสุด 77,000 บาทส่วนที่ได้น้อยที่สุดได้แค่ 100 บาท นางวิชุเวช เอียดเต็มแกนนำชาวบ้านก็บอกว่าตอนนี้เดือดร้อนกันหนักมากต้องการให้ภาครัฐช่วยเหลือผู้ประสบ ภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินนะครับตามหลักเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทดรองราชการเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติก่อนหน้านี้เนี่ยชาวบ้านยื่นคำร้องไปแล้วตามที่นายทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกเอาไว้ว่าจะเยียวยาให้ครอบครัวละไม่ต่ำกว่า 30,000 บาทแต่พอชาวบ้านไปยื่นเรื่องจริงๆกลับถูกเจ้าหน้าที่บ่ายเบี่ยงก็เลยมารวมตัวกันยื่นคำร้องต่อเจ้าหน้าที่ปภ.จังหวัดนราธิวาส ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ได้เล่าถึงปัญหานะครับว่าเงินงบประมาณการช่วยเหลือเยียวยาผู้ประสบอุทกภัยเนี่ยมันหมดไปแล้วครับ ทางจังหวัดไม่มีงบแล้วตอนนี้แต่ว่าก็จะรับเรื่องผ่านทางศูนย์ดำรงธรรมเพื่อส่งให้สำนักนายกเป็นผู้พิจารณาช่วยเหลือต่อไป